กลับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเนชั่นอาสานะคะ ในช่วงนี้เรายังอยู่กับท่านผู้การอ้อค่ะพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ผู้การอ้อคะอยากจะเตือนพี่น้องประชาชนในช่วงต้นปีแบบนี้อะค่ะ จะเห็นเลยว่าเป็นช่วงของการยื่นภาษี หรือว่าการขอคืนภาษีประจำปีใช่ไหมคะ
ครับ
ปรากฏว่าช่วงนี้เริ่มมีข้อความไม่ว่าจะเป็นใน SMS หรือว่าเป็นข้อความในอีเมลเนี่ยส่งเข้ามาว่าท่านได้รับเงินคืนภาษีค่ะ แล้วก็ให้กดคลิกลิงก์เข้าไป ปรากฏว่ามีประชาชนหลายคนนะคะ ออกมาแชร์ประสบการณ์ตรงกันว่า ได้รับข้อความจาก เหมือนกับแอบอ้างชื่อเป็น e-form ไทย บอกว่ามาจากกรมสรรพากรค่ะ แล้วก็บอกว่าเราจะได้รับเงินคืนภาษี แล้วให้เราคลิกลิงก์นี้เข้าไป หลังจากนั้น อ้าว เป็นของปลอม แล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยถูกหลอกลวงเอาข้อมูลไป หรือแม้กระทั่งถูกดูดเงินออกจากบัญชีจนเกลี้ยงบัญชีเลยค่ะผู้การอ้อทำไมปัจจุบันนี้มิจฉาชีพเขาใช้รูปแบบนี้มาหลอกลวงพี่น้องประชาชนคะ
จริงๆเขาเรียกว่าปฏิทินการหลอกลวงนะครับมันไปตามอีเวนต์ของแต่ละเดือนในรอบปฏิทินมกรากุมภาแน่นอนประชาชนต้องยื่นแบบภาษีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
มันทำให้เนียนก็คือเข้ากับสถานการณ์ก็ต้องบอกว่าตัวเองเป็นกรมสรรพากรแล้วก็ติดต่อมายังพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เราเนี่ยหลงกลไม่ว่าจะเป็นการคลิกลิงก์หรือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่งข้อมูลส่วนบุคคล
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงินเพราะนั้นเนี่ยมันต้องสร้างเรื่องสร้างราวการหลอกลวงในลักษณะที่บอกว่าเป็น
อ่า
e-form มาจากกรมสรรพากรก็เป็นรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับที่จะมาติดต่อกับประชาชนเพื่อให้หลงเชื่อ
อืม
ด้วยวิธีการต่างๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าประชาชนเนี่ยหลงเชื่อไปแล้วกดคลิกลิงก์เข้าไปแล้วเข้าไปกรอกข้อมูลให้เขาแล้วหรือบางคนเนี่ยสูญเสียเงินไปแล้วเพราะว่าไปถูกติดตั้งแอปรีโมทดูดเงินควรจะทำยังไงคะ
ถ้าแบบรู้ตัวได้ทันเนี่ยเขาเรียกว่าชั่วโมงทองหรือ
อ่า
golden hour นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือสัญญาณ
ค่ะ
Wi-Fi นะฮะแล้วก็พอปิดไปแล้วเปิดโหมดเครื่องบิน เพื่อที่จะไม่ให้เขารีโมทหรือว่าควบคุมโทรศัพท์เราได้หรือแม้กระทั่งจะมาทำธุรกรรมอะไรผ่านโทรศัพท์ของเรานะครับสองเนี่ยก็คือติดต่อนะครับอายัดบัญชี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกโทรไป 1441ให้อายัดบัญชีก่อน
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็
แต่ว่าอย่าใช้โทรศัพท์ของตัวเองโทรนะเพราะตอนนั้นใช้โหมดเครื่องบินอยู่
ใช้ไม่ได้เป็นโหมดเป็น flight mode อยู่
ไปเอาโทรศัพท์ของคนในครอบครัวโทรไป
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ หยิบโทรศัพท์ของตัวเองมา
อ่า
ลบทุกอย่าง
อืม
หรือไม่ก็ reset เป็นค่าโรงงานเพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์เราอ่ะมันมีอะไรมาฝังอยู่
อ่า ค่ะ
เพราะเราคลิกลิงก์ไปแล้ว
ค่ะ
อาจจะถูกมีการดาวน์โหลดแอปดูดเงินอยู่ในโทรศัพท์เราเพราะนั้นเนี่ยคืนค่าโรงงาน
สอบถามผู้การอ้อค่ะถ้าเกิดเป็นหน่วยงานรัฐอย่างเป็นกรมสรรพากรจริงๆเนี่ยค่ะเขาจะมีการส่งข้อความแปะลิงก์แบบนี้เข้าไปในอีเมลหรือเข้าไปใน SMS ไหมคะ
ไม่มีครับจริงๆตอนนี้เนี่ยหน่วยงานราชการทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีการ รับประสานความร่วมมือนะครับโดยกสทช.เนี่ยก็ขอความร่วมมือมาว่าในการส่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอย่าไปแนบลิงก์
ค่ะ อ่า
เพราะตอนนี้ประชาชนอาจจะสับสนเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยถ้าได้รับข้อความนะครับหรือมีการ
ค่ะ
add ไลน์นะครับบอกว่าเป็นหน่วยงานหน่วยงานนี้ add ไลน์เสร็จแล้วให้เรากดลิงก์
อืม
นั่นคือมิจฉาชีพ
อืม
ท่านพึงระวังเลยอย่าไปกดเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะเคยเจอกรณีของการส่งข้อความเข้ามาใน
ครับ
SMS เนี่ยนะคะแต่ลิงก์นั้นเนี่ยมันไม่ใช่การติดตั้งแอปรีโมทดูดเงินแต่เป็นลิงก์ที่พอกดเข้าไปปุ๊บมันจะเด้งเข้าไปในไลน์ของบุคคลบุคคลหนึ่งที่มีการเหมือนกับแอบอ้างชื่อแล้วใช้ชื่อหน่วยงานเป็นชื่อของกรมนั้นกรมนี้อะไรแบบนี้ แบบนี้สันนิษฐานเอาไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วจริงๆเนี่ยไลน์เนี่ยมันก็ปลอมได้เอารูปใครก็ได้เอาชื่อใครก็ได้มันเป็นเจ้าของบัญชีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม
เขาก็สามารถที่จะเอาโลโก้ของหน่วยงานนั้นแล้วก็ใส่ชื่อเป็นหน่วยงานนั้นกรมนั้นกองนี้มันทำได้หมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอแบบนี้สันนิษฐานไว้ก่อนอาจเป็นมิจฉาชีพ
อ่า
ไม่ควรเชื่อ
ค่ะรู้กันเอาไว้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะ
ครับ นอกจากนั้นนะครับบางทีอาจจะให้หลอกให้เราเชื่อว่าเป็นเว็บไซต์ของหน่วยงานราชการจริงส่งลิงก์มาว่าเป็นเว็บไซต์
อ่า
ข้อสังเกตถ้าเป็น
ค่ะ
เว็บไซต์ราชการหรืออีเมลราชการจะมีที่อยู่คือ .go.th ถ้าเป็นอื่นเนี่ยก็เช่นกัน
อืม อย่างเช่น .co
.cc
.com
อะไรพวกนี้
อ่า
อาจจะเป็นมิจฉาชีพเพราะถ้าเป็นราชการติดต่อเขาจะใช้
ค่ะ
.go.th ซึ่งมีการลงทะเบียนเรียบร้อย
ค่ะ
ครับ
วิธีสังเกตง่ายๆนะคะอย่างที่ผู้การอ้อบอกนะคะก็ป้องกันตัวเองเอาไว้จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้การอ้อค่ะพลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการเนชั่นอาสาประจำสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยากจะส่งเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนส่งเข้ามาได้เลยนะคะที่เพจ Facebook ของรายการเนชั่นอาสาที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันและผู้การอ้อลาคุณผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้าเรามีนัดกัน 4 ทุ่มตรงวันอาทิตย์เหมือนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ